Happy MPM แรงเกินต้าน 5 กลยุทธ์ธุรกิจโตสวนกระแส
138% คือตัวเลขการเติบโตของ Happy MPM เราคือธุรกิจเครือข่าย Top 10 ของไทย ที่พร้อมก้าวไปสู่ Top 5 ด้วยกลยุทธ์
1. พุ่งเข้าหาความท้าทาย
Happy MPM เราคือธุรกิจขายตรงที่อยู่ในประเทศไทยมายาวนานกว่า 23 ปีครับ เราสองคนก้าวเข้ามาสานต่อจากคุณพ่อคุณแม่ ปัจจุบัน Happy MPM มีจำนวนพนักงานองค์กรเกือบ 100 ชีวิต อยู่ในประเทศไทย สปป.ลาว และกัมพูชา เรามีสินค้าที่หลากหลายครับ กลุ่มอุปโภคบริโภค กลุ่มเสริมอาหาร สกินแคร์ เครื่องสำอาง เกือบ 50 รายการ เป็นธุรกิจเครือข่ายที่มีอัตราการเติบโตสูงเป็นอันดับที่ 2 ในอุตสาหกรรมเครือข่ายในประเทศไทย
ความท้าทายของเราคือคนครับ แน่นอนครับว่าคนต่างอารมณ์ต่างความรู้สึก เราต้องเรียนรู้ที่จะเปลี่ยน mindset เขา motivate เขาได้ในวันที่เขาหมดไฟ
แค่เราคิดว่าเราทำได้เนี่ยเราก็ประสบความสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งหากเรามีความเข้าใจสมาชิกเราก็สามารถสื่อสารไปได้ตรงใจกับเขาครับ
2. ปรับตัวตลอดไม่หยุดพัฒนา
วันนี้ครับมันมีแพลตฟอร์ม มีเครื่องมือใหม่ๆ เกิดขึ้นทุกวินาทีบนโลกใบนี้ครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงโลกจะบังคับให้เราเปลี่ยนแน่นอน
เราต้องรอบรู้ รู้ตัวเอง รู้คู่แข่ง เข้าใจลูกค้าอย่างลึกซึ้ง ต้องนำ Database มาคิดกลยุทธ์ใหม่ๆ พัฒนาเครื่องไม้เครื่องมือให้กับสมาชิก Happy MPM สามารถเติบโตมาได้ตลอด 23 ปีที่ผ่านมา เพราะเราเข้าใจ pain point ของลูกค้าครับ
3. เลือกเครื่องมือที่ดี ตัวช่วยผลักดันให้เติบโต
เมื่อก่อนเราทำงานแบบ manual เราไม่สามารถควบคุมค่าใช้จ่ายได้ครับ ผมได้มีโอกาสไปฟังพอดแคสต์บริษัทนี้เนี่ยเผชิญปัญหาคล้ายกันกับ Happy MPM ครับ เขาได้มีการติดต่อ Dtac Business ให้มาช่วยแก้ปัญหา มี solution มากมายที่จะสามารถช่วยให้ Happy MPM เนี่ยเดินไปข้างหน้าได้ไกลมากยิ่งขึ้นครับ ที่ชอบมากที่สุดคือ dtac One Call ทำให้ทีมงานของผมสามารถรับสายได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านระบบการโอนสายอัตโนมัติทำให้ทีมงานไม่พลาดโอกาสทำธุรกิจครับ
จากแต่ก่อนที่มีเบอร์กระจัดกระจายมากๆเลย แต่หลังจากที่เรามีเบอร์เดียวแล้วเนี่ยลูกค้าจำเบอร์เราได้ง่ายขึ้นครับ โทรหาเราปุ๊บมีคนรับสายปั๊บทำให้การทำงานของเรานั้นเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้น
Dtac Business เข้ามา support ด้วยแพ็กเกจการบริการที่เหมาะสมครับ สถานที่ตั้งของออฟฟิศเราเนี่ยเป็นจุดอับสัญญาณ ทีมงาน dtac Business ก็ได้มาติดตั้งเครื่องขยายสัญญาณให้โดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายทั้งสิ้น ผมเองก็ได้สัมผัสความจริงใจจาก dtac แล้วก็รู้สึกว่า dtac เองเนี่ยก็พร้อมอยู่เคียงข้าง SME ครับ
4. หัวใจของธุรกิจเครือข่าย RE-ORDER is the king
ต้องมีการซื้อซ้ำอย่างต่อเนื่องครับ สินค้าต้องดีจริง ได้ผลจริง ไม่ใช่ว่าสั่งซื้อหนึ่งครั้งแล้วก็หาย และเราเองก็ต้องดูแลลูกค้าให้ดีที่สุดครับ
แน่นอนว่าการออกโปรโมชั่นนั้นเราอาจจะมีกำไรที่ลดลงไปบ้าง การที่วันนี้เราสามารถเข้าไปนั่งในใจของลูกค้าได้ ผมเชื่อครับว่ากำไรมันจะตามมาเองครับ
5. Connection คือกุญแจสู่โอกาสใหม่ๆ
เป้าหมายแท้จริงคือการเป็นธุรกิจเครือข่าย Top 5 ของประเทศไทยครับ
สิ่งที่เราต้องทำนั้นคือการมองหา connection ที่จะเข้ามาเพิ่มศักยภาพในการทำธุรกิจให้กับเราครับ อย่างเช่นวันนี้ครับที่เรามีคู่คิดที่ดีที่ไม่ทิ้งกันอย่าง Dtac Business ค ผมเชื่อครับว่าเราสามารถเติบโตไปด้วยกันได้ครับ
Dtac Business อยู่เคียงข้างธุรกิจพิชิตความสำเร็จร่วมกัน